วอุ้ยตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่
โย เร็วคอยก่อนเร็วคอย
เราได้เซฟปะ
หมาเยอะมากหมาเยอะมาก
ขนุนนี่มันลูก
<laughs> มันชอบเด็ก มันชอบเด็กตัวเล็ก
อุ้ย นี่มันลูก
คอยไหนดี
นี่มันลูกที่มันถ่ายอ่ะ
มันโหลดอยู่
โหลดอะไรเหรอโหลด
คอยเร็ว
โอ้ยน้องแก๊สอย่าดึงผมพี่เขา
มันลูก
โอ้ยเป็นลุมเลยเป็นลุมเลยตัวตัวใหญ่เป็นลุมเลย
นี่
ถ้าไม่ใช่รูปนะ
เดี๋ยวพี่ต้องหยกพี่ต้องหยกจับหมาสิ
โอ้โหเกียวซ่า
พี่ต้องหยกจับหมาสิ
โอ้น้ำลาย
เอ้ย พี่จะหยกรูปหัวรูปรูปหัวไงรูปหัวรูปหัวเนี่ยตัวใหญ่มากเลย อุ้ย ตัวใหญ่กว่าพี่น้องหยกอีกใช่ไหม
ไปถ่ายกับชาลีก็ได้นะคะ นั่งแล้วถ่ายแล้ว น้องจะสีอย่าเลียเท้า ไม่ ระวังร่วงนะ ปุ๋ยล่อหมาให้หน่อย
ชาลีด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 ี ชาลี
ขนมหมา
ชาลีมองกล้องอ่ะนอนแล้วแหละ
นี่ที่มันเลียหน้านี่
ชาลี ชาลีถ่ายรูปกับพี่เขาก่อนแล้ว แล้วแล้วแล้ว มองกล้องเก่งมาก
พี่หยกถ่ายรูปกับตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่มากเห็นไหมเนี่ย
อ้าวทำไมไม่มาหามันก็เลย
ไปเดิน
ไม่กลัวเลยเนาะนี่ไปจับหัวหมาด้วย
เออเนี่ยเป็นคนอื่นร้องไปแล้ว
งงน้องงง
ไม่ไม่
ไอ้จริง ไม่รู้หมาไม่มี
ไปเดินไปนี่ก่อน
หยกไปเล่นกับหมาหนุ่นเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ เร็วสิไปนั่งตรงที่หมาตัวใหญ่หน่อย
เอาไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ขอถ่ายกับตัวนี้หน่อยค่ะ ขอถ่ายกับตัวนี้หน่อย
หมูหมูพี่เขาจะถ่ายกับชาลี
เอาไปนั่งเร็ว
คอยไปก่อนคอย ยังมีคอยก่อนชาลี ชาลีคอยคอยก่อนคอย คุณมาจับหน่อย
ฮัลโหลค่ะพี่ฟ้า
อ่ะนั่งเร็วพี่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 วุ้นเส้นเข้าไปใกล้ๆ
คอย
คอย
คอยชาลีคอย มือพอพอโอเค
เอานั่งลงพี่พี่เส้น
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆอย่ารูปเหรอ รูปเหรอ
<laughs> โอ้ไปอีกแล้วไปอีก
ยืนเฉยๆนี่ไงเนี่ย
พี่หยกมองแม่นะ
เขานั่งรออยู่
พี่หยกมองแม่หมาบังหมดแล้ว
โอ๊ยเขาเป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ย เข้าปากเหรอลูกเข้าปากไหม
เขาบอกว่าเอาล้างหน้าก่อน
โดนหมาเขมือบ ตัวเล็กกว่าหมาอีก <laughs> โดนหมาจุ๊บเลย น้องเกดไม่กลัวครับน้องเกดกลัวหมาไหมอุ้ย เฮ้ยหมาตัวใหญ่มาก ร้านไหนเหรอเอร้านไหนเนี่ย
ชาลีเลียหน้าน้องได้ไง
บอกไม่ถูก อุ้ย มีช้างน้ำพุด้วย
Dog Country
อ่ะ
Dog Country อะไรนั่นแหละที่
อ่ะ ลงค่ะน้องหยกลงลูก
เอ้ยอย่าดึงผมพี่ดีโอ
อันนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เออ ทำไมอะเจ็บเหรอตะกี้มันเลียปากเจ็บเหรอ
ตกใจอ่ะลูก
หายยัง
กลัวไหม
กลัวเปล่า กลัวไหมมา ชาลีมาพี่ขอชาลีหน่อย จับน้องไว้นะระวังระวังร่วงนะ
อ่ะนั่งนั่งลงน้องพี่หยกนั่งลงลูกเออ
ชาลีนั่งตรงนี้ ให้หันหลังหันหลัง
ชาลีมองกล้องค่ะ
ชาลี
หนึ่งสองสามพี่หยกมองแม่
ชาลี เจซ่าไปดูน้องดิ รองเท้ากับแมงโก้
พี่หยกยิ้ม ไป ไปดูสีขาวบ้างมา
โยก
หยกเดี๋ยวตกน้ำ
เจซ่ามานี่เร็ว
แม่อยากถ่ายมันมาเยอะๆอะ
ไป
อย่าทำอย่างนั้นมันตกใจ จับได้ค่ะมันไม่ดุเลยพวกนี้
อืม โอ้ทำไมเปียกอ่ะ
เดี๋ยวมานั่งแล้วพี่จับเจซ่านั่งหน่อย ตะกี้ชาลีมันมันเลียปากน้อง
แม่มันหลุดแล้วอ่ะ มันให้อะไรดิ
เอานั่งนั่งนั่ง เอานั่ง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 
ยืนเฉยๆ
พี่หยกยืนเฉยๆนะพี่หยกยืนเฉยๆ
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆมองกล้องหนูมองกล้อง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มองกล้องเร็วยิ้ม
ได้นิดนึงโอเค
อ่ะเถิบเถิบเถิบ
อย่ามาเร็วพี่หยกอย่ามายิ้มหวานพี่หยกยิ้มหวาน
อ่ะ หนึ่งสองสาม ทีเร็ว ชาโด
โอเค
โอ้โห แม่ถือให้หน่อย